เจลล้างหน้าแบบฟองเยอะกับฟองน้อย อันไหนดีกว่ากัน แล้วอันไหนที่มันสะอาดกว่ากันล่ะคะ สวัสดีค่ะ สมาชิกชาวเพจเรื่องยาไว้ใจแอดพรูฟทุกท่านนะคะ วันนี้มีประเด็นที่เจ๊อยากจะมาพูดให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็เข้าใจว่า ฟองที่มันมากทำให้เกิดการล้างหน้าสะอาดจริงเหรอหลายคนเนี่ยจะค่อนข้างสงสัยว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยฟองเนี่ยมันมีผล มากมายขนาดนั้นจริงหรือเปล่า หรือเอ๊ะโฟมล้างหน้าที่ฉันใช้อยู่ฟองก็ไม่มี แต่ทำไมฉันใช้แล้วหน้าดีดีรู้สึกว่ามันไม่มีปัญหาผิวล่ะ บางคนก็ไม่ล่ะ ฉันรู้สึกว่าพอฉันใช้ตัวล้างหน้าแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะอาดเลย วันนี้เจ๊จะมาพูดให้ฟังว่าสาระสำคัญที่แท้จริงของตัวล้างหน้าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับฟองหรือเปล่า เราเกริ่นนำกันไปที่ว่า คือปกติเนี่ยเวลาเราไปไหนเนี่ยเราจะไปข้างนอกหรือเราจะไปที่บริเวณไหนๆก็ตามเนี่ยเราจะต้องเจอพวกมลภาวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นควันสิ่งพวกสิ่งอนุภาคเล็กๆต่างๆนะที่อยู่รอบร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะมาจับมาเกาะอยู่ที่ผิวหน้า แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนานไปนานไปเนี่ยก็จะหมักหมมกลายเป็นคราบสกปรก แล้วก็ส่งผลเสียต่อผิวทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดความหมองคล้ำเกิดการอุดตันจนกระทั่งทำให้เกิดสิว หรือมีปัญหาเรื่องของผิวอักเสบ ทีนี้คราบสกปรกพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ละลายทั้งในน้ำแล้วก็ละลายในไขมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะล้างคราบสิ่งสกปรกเหล่านี้เราจะต้องชาญฉลาดที่จะเอามันออกไป เขาก็เลยใช้สิ่งที่เรียกว่าสารลดแรงตึงผิวหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า surfactant นะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปตรงเรื่องของสารลดแรงตึงผิวมันจะมีความเชื่อหนึ่งที่บอกว่าเวลาเราไปขอคำปรึกษาจากผู้รู้ผู้มีความรู้เขาบอกว่าเออเนี่ยหน้ามีปัญหาอยู่ขนาดเนี้ยล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าก่อนดีกว่า แล้วค่อยไปใช้ตัวอื่นรอให้มันหน้าดีขึ้นถามว่าจริง ๆทำแบบนั้นถูกต้องไหมเจ๊อยากแนะนำเลยว่าไม่ถูกต้อง เพราะว่าคราบสกปรกเหมือนที่เกริ่นไปตอนต้นเนี่ยมันมีทั้งคราบสกปรกที่ละลายในน้ำแล้วก็ละลายในไขมัน ถ้าเราเลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าได้แบบรู้ลึกรู้จริง แล้วก็เหมาะสมก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถล้างหน้าได้อย่างสะอาด อย่าลืมนะคะว่าถ้าเราล้างด้วยน้ำเปล่าอย่างเดียว คราบสกปรกที่ละลายในน้ำเปล่าก็จะถูกล้างออกไป แล้วคราบสกปรกที่ละลายในไขมันล่ะคะ มันถูกหมักหมมต่อเนื่องวันต่อวันต่อวันเพิ่มพูนพูนทวีขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะกลายเป็นว่าก่อปัญหากับเรา แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไม เราล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าตามคำแนะนำแล้วแต่ทำไมผิวเราถึงไม่ดีขึ้นเลยนะคะ นี่เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะอ่ะเรามาพูดกันถึงเรื่องของสารลดแรงตึงผิว ซึ่งสารลดแรงตึงผิวเนี่ยนะคะ มันจะสามารถชำระล้างคราบสิ่งสกปรกทั้งที่ละลายในน้ำแล้วก็ละลายในไขมันอย่างได้ดี มันถูกแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มก็คือ 1 cationic คือสารลดแรงตึงผิวประจุบวก Anionic สารลดแรงตึงผิวประจุลบ แล้วก็ non ionic คือสารลดแรงตึงผิวที่ไม่มีประจุอะไรเลย แล้วก็อันที่ 4 ก็คือ amphoteric ก็คือเป็นสารลดแรงตึงผิว ที่เป็นประจุบวกก็ได้ประจุลบก็ได้ ซึ่ง 4 ชนิดนี้มันมีความสามารถที่แตกต่างกันไป แต่คุณสมบัติอย่างหนึ่งที่เราจำเป็นต้องรู้คือ 4 กลุ่มนี้มันมีความสามารถในการให้ฟองที่แตกต่างกัน เราพบว่าสารลดแรงตึงผิวประจุลบเนี่ยให้ฟองที่ค่อนข้างเยอะ ส่วนประสิทธิภาพในการทำความสะอาดเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดี ถึงกระทั่งว่าดีแหละดีเลยทีเดียว แล้วก็ อีกชนิดหนึ่งก็คือให้ฟองน้อยหรือแทบไม่มีเลยก็คือ non ionic surfactant ก็คือเป็นเขาเรียกว่ามันจะไม่ค่อยมีฟอง แต่ประสิทธิภาพในการล้างหน้าของมันเนี่ยถือว่าดีค่อนข้างดีมากเลย แล้วถ้าเป็น cationic เขาไม่ค่อยนิยมนำมาใช้มันจะ ระคายเคือง แต่ถ้าเป็น amphoteric ก็คือเป็นทั้งประจุบวกประจุลบ เราจะไม่นิยมใช้เป็นตัวหลักในการทำความสะอาด แต่เป็นเหมือนตัวเสริมหรือตัวช่วยสารลดแรงตึงผิวอื่น ในการทำความสะอาดผิวหน้ามากกว่า เราจะเห็นว่าชนิดของสารลดแรงตึงผิวมีผลต่อการเกิดฟอง ซึ่งถ้าเราเลือกสารลดแรงตึงผิวกลุ่มที่เป็นประจุลบ มันก็จะให้ฟองได้ดี ประสิทธิภาพในการทำความสะอาดของมันถือว่าดี แต่ถ้าเราใส่ในปริมาณที่เป็นความเข้มข้นสูงๆ มันก็อาจจะมีการชำระล้างไขมันที่ดีมากจนเกินไปทำให้ผิวเราเสียสภาพ อย่าลืมว่า เรื่องยาไว้ใจแอดพูหรือเดอร์มาเคลียเจเน้นมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะว่าสิ่งสำคัญของการดูแลผิวหน้าแบบบูรณาการ แบบที่มีความแข็งแรงคือเราต้องดูแลแนวเคลือบผิวและแนวเคลือบผิวเนี่ยก็เป็นไขมันด้วยส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกสารลดแรงตึงผิวที่มันทำความสะอาดดีแล้วก็เข้มข้นมากจนเกินไปจะทำให้ไขมันส่วนที่เป็นแนวเคลือบผิวถูกทำลาย นานไปเนี่ยก็จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของผิวแห้งได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกตัวในกลุ่มของสารลดแรงตึงผิวประจุลบที่จะทำให้เกิดผลดังที่ว่าบางชนิดก็จะมีความอ่อนโยน ถ้าเราใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งบางคนก็เขาก็รู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันเลี่ยงไปเลยไม่ใช้ดีกว่ากลุ่มนี้ก็ไปใช้กลุ่มที่เป็นเขาเรียกไม่มีประจุ มันก็จะไม่ยุ่งไม่วุ่นวายอะไรกับใครหรอกค่ะอีพวกนี้ก็คือมันจะไม่มีฟอง แต่ประสิทธิภาพในการทำความสะอาดของมันเนี่ยคือถือว่าอยู่ในระดับที่ดีลดเชื้อแบคทีเรียลดคราบสิ่งสกปรกต่างๆได้ดีแต่ความรู้สึกของเราไงเรามักจะใช้ความรู้สึกในการตัดสินว่าโอ๊ยถ้ามันไม่มีฟองไม่สะอาดเพราะที่สะอาดจริงๆคือเราคุ้นชินกับคำว่าพอล้างแล้วมันต้องเอียดเอียดตึงอะไรประมาณนี้เหมือนการล้างจานซึ่งจริงๆหน้ากับจานมันคนละเรื่องกันเลยเราจะมาเอามาตัดสินอย่างนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่า ฟองที่มากเนี่ยมันอยู่ที่สารลดแรงตึงผิวกลุ่มประจุลบ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะทำความสะอาดได้ดีเสมอไปเพราะตัวที่ไม่มีฟองอย่าง non ionic surfactant มันก็ทำความสะอาดได้ดีหรือดีกว่าด้วยซ้ำดังนั้นคนที่ตั้งตำรับจึงต้องมีความชาญฉลาดที่จะเลือกชนิดของสารลดแรงตึงผิวต้องรู้ว่าเลือกสารไหนเป็นสารหลักต้องรู้ว่าสารไหนเป็นสารรองแล้วก็มีเทคนิคในการลดการระคายเคืองได้เป็นอย่างดีนะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญ เขาเรียกว่า ประสิทธิภาพนะคะของตัวล้างหน้าจะดีหรือไม่ดีนั้นเนี่ยมันควรที่มีความอ่อนโยนต่อผิวอันที่2ก็คือล้างแล้วเนี่ยไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองอันที่3เมื่อใช้ในระยะเวลานานต่อเนื่องไม่ทำให้ผิวหน้าแห้งตึงแล้วก็ อันที่4ก็คือพอใช้แล้วไม่ทำให้ผิวแดงเพราะว่าสารลดแรงตึงผิวบางชนิดพอเราล้างลงไปเนี่ยนะคะมันจะทำให้เซลล์ผิวชั้นนอกเกิดการบวมแล้วก็ซึมเข้าไปชั้นใต้ผิวก็ไปทำลายโปรตีนใต้ผิวก็ทำให้ผิวหน้าเนี่ยบวมแดงแล้วก็คันขึ้นมาได้เนี่ยมันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเลือกชนิดของสารลดแรงตึงผิวให้ดีเพราะฉะนั้นเข้าใจสมัยแล้วว่าประสิทธิภาพของ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณฟองแต่ขึ้นอยู่กับชนิดของสารที่นำมาใช้แล้วก็การเลือกว่าเราเลือกแบบไหนนะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเมื่อเราเลือกสารหลักสารรองอะไรได้แล้วเราต้องมีเทคนิคของการลดการระคายเคืองสารลดแรงตึงผิวทั้ง4กลุ่มไม่ว่าจะเป็นประจุบวกประจุลบไม่มีประจุหรือเป็นทั้งประจุบวกประจุลบในตัวเนี่ยนะคะมันก็จะมีผลการระคายเคืองที่เกิดขึ้นได้แล้วเจ๊บอกเสมอว่าการระคายเคืองเนี่ยมันมีผลต่อผิวหน้าของเราได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเทคนิคลดการระคายเคืองก็แล้วแต่เภสัชหลายคนก็เลือกเทคนิคทางเภสัชเวชบางคนก็เภสัชเวชร่วมกับคุณสมบัติของสารเคมีนั้นๆเช่นเลือกสารเคมีบางชนิดที่ลดการระคายเคืองนะคะซึ่งเจ๊เลือกทั้งสองอย่างก็คือสารบางชนิดที่ลดการระคายเคืองและก็เทคนิคทางเภสัชเวชที่เขาเรียกว่าลดการระคายเคืองที่เกิดขึ้นจากสารลดแรงตึงผิวซึ่งก็เป็นสมุนไพรที่ใส่อยู่ในตัวล้างหน้าตัวนี้นะคะ Dermaclear Ultra Soft Cleanser นะคะตัวนี้ก็มีสมุนไพรหลายตัวเลยที่ใส่ลงไปไม่ว่าจะเป็นพวกรากชะเอมเทศหรือคาโมไมล์ก็มีใส่ลงไปซึ่งคือต้องบอกว่าตอนนี้คือหลังจากที่ทุกคนได้ทดลองใช้มานานก็ทุกคนก็เริ่มชื่นชอบแล้วก็หันมาใช้เพิ่มขึ้นซึ่งถือได้ว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เขาเรียกว่าเดือนแห่งโฟมล้างหน้าซึ่งเจ๊ค่อนข้างประทับใจมากก็เลยตอนแรกเอ๊ะทำไมอยู่ๆคนถึงสั่งมาได้เยอะขนาดนี้เราก็รู้สึกว่าเขาคงเห็นผลแล้วล่ะเขารู้สึกว่าเขาใช้แล้วหน้าเนียนนุ่มน่าสัมผัสตั้งแต่ครั้งแรกแล้วก็ที่สำคัญคือตัวเนี้ย เปิดตัวมาตั้งแต่ปีประมาณ 61 ซึ่งมันเป็นระยะเวลา 5 ปีแล้ว ซึ่งหลายคนก็ใช้มาตั้งแต่ปี 61 จนถึงปัจจุบัน มันก็ตรงคอนเซ็ปต์ไงที่บอกว่าใช้ในระยะเวลานานแล้วไม่ทำให้หน้าแห้ง บางคนหน้าไม่แห้งไม่พอก็คือหน้ายังคงเนียนนุ่ม แล้วก็ผิวห่างไกลจากสิว ผิวอักเสบก็ไม่มีอาการต่างๆ ก็เริ่มดีขึ้นสิวก็เริ่มหายก็คือตัวล้างหน้าเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่จะทำความสะอาดผิวหน้าประจำวัน ซึ่งถ้าเราเลือกไม่ดีอะบางครั้งแนวเคลือบผิวที่เราอุตส่าห์สร้างมาเนี่ยมันก็หายไปหมดได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยคือเราต้องเลือกให้ดีเลือกให้ถูกต้อง ตัวเนี้ยนะคะเราใช้ล้างหน้าวันละ2ครั้ง ซึ่งหลักการล้างหน้าดีที่สุดคือล้างวันละ2ครั้งคือตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอน ถ้าเราล้างมากไปผิวหน้าเราก็จะแห้งนะคะก็เลยเราก็เลยพบว่านี่เห็นไหมตัวเนี้ยคือตัวที่ตอบโจทย์ของใครหลาย ๆ คนถ้ากำลังมองหาล้างหน้าตัวที่ดี อยากให้เป็นตัวที่คู่ใจเราสามารถที่จะเลือกตัวนี้ได้และที่สำคัญคือการล้างหน้าตามแนวโพรงขนจะช่วยลดการเกิดสิวได้นะคะ หวังว่าวันนี้สาระความรู้ที่เจ๊นำมาบอกทุกคนในเรื่องของฟองกับความสะอาดนั้นทุกคนจะเข้าใจกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกโฟมล้างหน้าหรือการเลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าอย่าไปยึดติดกับฟอง แต่ให้รู้จักคำว่าชนิดของสารที่ควรนำมาใช้เพื่อทำให้ผิวหน้าสะอาด ไม่ใช่ฟองอย่างเดียวที่ทำให้ผิวหน้าสะอาด ไม่มีฟองก็ทำให้ผิวหน้าสะอาดได้ วันนี้เจ๊ขอจบการ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ล้างหน้าแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ